พามาทำความรู้จักกับนวัตกรรมบันได SPC SMARTMATT บ้านยุคใหม่ไม่ได้สวยแค่ภายนอก แต่ต้องใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยและความยั่งยืน โดยเฉพาะบันไดที่ทั้งเสียงลื่น เดินแล้วมีเสียงดัง หรือแม้กระทั่งโดนปลวกกิน และนี่คือ SPC SMARTMATT STAIR บันไดนวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อบ้านยุคใหม่โดยเฉพาะ วัสดุบันได SPC แกนกลางแข็งแรงด้วย calcium board ปิดผิวด้วย SPC ลายไม้เสมือนจริง ไม่ใช่แค่การพ่นสีบนแผ่นไม้ ได้ทั้งความแข็งแรงทนทาน สีและลายไม้เสมือนไม้จริง พร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันปลวก ไม่บวมไม่หลุดล่อน สัมผัสกับพื้นผิวบันไดแบบไร้รอยต่อด้วยนวัตกรรม Signature Smooth ทำให้คุณเดินได้อย่างปลอดภัย ไม่สะดุดล้ม สามารถทนรอยขีดข่วนได้ด้วยชั้น Wear Layer ที่หนาถึง 0.5 มิลลิเมตร และไม่ต้องกังวลเพราะบันไดของเราดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย และยังปลอดภัยกว่าด้วยค่ากันลื่นระดับ R10 เลือก SMARTMATT เพื่อทุกก้าวที่สำคัญ